โอปะภาคณมะกรังกโร มะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแต่พระรัตนตรัย
ข้าแต่พระรัตนตรัย
ข้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกาย
น้อมกาย
น้อมวาจา
น้อมวาจา
น้อมใจ
น้อมใจ
เข้าถวาย
เข้าถวาย
บูชาพระรัตนตรัย
บูชาพระรัตนตรัย
มอบแด่พระสงฆ์
มอบแด่พระสงฆ์
ขอถึง
ขอถึง
พระเดชพระคุณหลวงตา
พระเดชพระคุณหลวงตา
เป็นครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ด้วยการเข้าเป็นนาค
ด้วยการเข้าเป็นนาค
เพื่อบวช
เพื่อบวช
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ขอพระเดชพระคุณหลวงตา
ขอพระเดชพระคุณหลวงตา
เมตตา
เมตตา
รับพวกข้าพเจ้า
รับพวกข้าพเจ้า
ด้วยความอนุเคราะห์เถิด
ด้วยความอนุเคราะห์เถิด
นิพพานะปัจจโย
โหตุ
เอา ผู้ยกขันเอาเขาขันเข้าไปเขาขันเข้าไปผู้เป็นหนักนะฟังเอาพนมเมื่อสาธุอีกรอบหนึ่งเด้อ
ความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลัน อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
นิพพา
สาธุ <coughs> ให้ว่าหมอบหนักเนาะ <laughs> โอ้ยอิ่มใจหลวงตาก็ดี <coughs> อ้าวนั่งสบายสบายนี่จักน้อยจักหน่อย <coughs> เอามือลงซะเนาะ <coughs> คำว่านาค นาคะ แปลว่าผู้ประเสริฐ คำว่านาคะ คันสร้างก็เป็นช้างตัวประเสริฐ คำว่านาคนะนะ เพิ่นจังมี ข้อ ปฏิบัติ เพิ่นว่ามามอบนาคมอบผู้ประเสริฐ เสมือนช้างตัวประเสริฐ เพื่อจะได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ เพราะว่าเรื่องบวชนั้นคำว่าบวชบวชมาจากคำว่าปวชะ ปะบทหน้าแปลว่าทั่ววัชธาตุในการเว้นคือเว้นจากทำบาป เพื่อเดินว่าบวช จังที่นะการบวชนั้น ท่านเบาตามหลักอีหลีนั้น จุดประสงค์ของการบวช ปราชญ์เพิ่นกล่าวไว้ หนึ่งเพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนา <laughs> นั่น รองผู้กำกับเนาะ เพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนาเพราะอะไร เพราะผู้บวชนั้น เมื่อได้รับอนุญาตจากพ่อก็ดีจากแม่ก็ดีจาก ภรรยาก็ดีเป็นต้น ให้บวชในบวรพุทธศาสนา เมื่อบวชแล้วก็ชื่อว่าเป็นศาสนทายาท ผู้บวช ศาสนาทายาทเนี่ยบ่แม่นทายาทธรรมดาเนี่ย บ่แม่นแนวอื่นเนี่ย ไผสิมีศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนามากส่ำใดดีเบิด แต่ว่าคันบ่ทันได้บวชตระกูลนั้นชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยแต่ยังไม่ เป็นศาสนทายาท ผู้ใด บัดนี้คันให้ลูกบวชหลานบวชเหลนบวช สามีบวชเป็นต้น ผู้อนุญาตให้บวชก็ชื่อว่าเป็นศาสนทายาท เป็นศาสนทายาท
รู้ก็ให้ในความไม่สงบนะครับ
เอา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เป็น หลวงปู่หญิงวิโรจโน นิมนต์ที่ อุโบสถการประเรียนเวลานี้เลยนะครับหลวงปู่หญิงวิโรจโน และก็ขอกำลัง พ่อนาคผู้หนุ่มๆเด้อสัก ห้าหกนาคมาที่ อุโบสถการประเรียน มาช่วยยกผ่านใบสี เตรียมสถานที่ใบสีสู่ขวัญนาค เวลานี้เลยเด้อเจ้านาคขอกำลังสัก สี่ห้าคนสี่ห้านาค ส่วนนอกนั้นก็กวาดลานดูแลความสะอาดเพราะเวลานี้ สิบหกนาฬิกา เป็นเวลากวาดลาน ขอกำลังนาคผู้หนุ่มๆสักห้าหกนาคมาช่วย ยกผ่านใบสีที่อุโบสถการประเรียน เวลานี้เลยเด้อ ปู่หญิงวิโรจโน
อ้าว
ด่วนๆนะครับนิมนต์ตอนนี้เลยนะครับ
ยุน <coughs> อยู่นี่มีหยังคันบ่เว้าจังซี่หั่นบ่ได้ยินทั่ววัดอีนี่
ว่างนะครับ
เจ็ดสิบกว่าไร่ คันรวมเบิด เกือบแปดสิบไร่พุ่นนะ ใช่นะห้วยนาคนี่มาหลายตัวนี่ ฮะ
สมอนจะมาเมื่อวันนั่นเองครับ
ใส่
สมอนจะมาเมื่อวัน วันที่สิบหก
มา ฮะ
โมเมนครับ
พ่อนาค พ่อนาคบ่
อยู่จันทบุรีลูกหลาน ขายเพชรขายพลอยขายอย่างอยู่จันทบุรี เฮ็ดเพชรเฮ็ดพลอยเจรไน นี่มาแล้วก็ดีล่ะ นี่ฟัง ว่าสั้นๆเนาะ ขึ้นไปเบิ่งอัน พระพระพุทธ ไอ้ ปางหามญาติอยู่ทางหลัง อยากได้พระเนตรดำล่ะ อยากได้นิ่นดำนั่นล่ะ ที่ที่มีอยู่นี่มันเป็นใหญ่ ใส่บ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 ่สะดวกนะ
ลักษณะของสะเก็ดดาวนั่นได้
ฮะ
สีดำเป็นสะเก็ดดาว
ได้เบิดบ่ผิดหยังแต่ว่าบ่ได้ใหญ่เด้
ครับเดี๋ยวไปเบิ่ง
จะขึ้นไปเบิ่งเด้อปู่กอบมั่งอยู่หั่น เด้อ
ครับผม
เออกับอันพระเนตรขาว คือเคยเฮ็ดถวายนะ คันต่างมาแล้วเราขึ้นพ่อรถ เอออัน แดดแดด มานี่เดี๋ยวละอีไว้ผมขึ้นพ่อ เบิดเดียว ไปหาคุณแมวอันถ้ากันไปเบิ่งอัน ไอ้ อาจารย์มหาวงเดือนถวายมาอัน
อุณาโลม
เพิ่นเอิ้นพ้อยบ่
คริสตัลตระกูลอันนี้แหละครับแต่ว่าของมันของ
คิดตั้น แก้วแก้วล่ะ ไปเบิ่งนั่นแหละเด้ออยู่ในอันหันดอกล่ะ เปิดเบิ่งเอา อยู่ข้างนอกอันกุฏิหันไปละ เอาวันนี้ฟังจังน้อยจังหน่อย เนาะ เมื่อเป็นศาสนทายาทเลย วงตระกูลท่าแม่นหมดนะ ตระกูลโยมพ่อก็ตามตระกูลโยมแม่ก็ตาม ชื่อว่าเป็นศาสนทายาท บัดนี้ศาสนทายาทจะได้รับประโยชน์อะไร ใครว่าตามหลักอีดีนะ อุปมาคือกับ ทายาทในวงตระกูล แม่นตัว มีสิทธิ์แม่นบ่ มรดกของพ่อของแม่มีเท่าใด มีสิทธิ์ที่จะ รับมรดกนั้นแน่นอน ถ้าแบ่งกันต้องแบ่งให้ลูกด้วยแม่นบ่ <laughs> จังสินะมีสิทธิ์ปานนั้นไหน บัดนี้มรดกในบวรพุทธศาสนาของเราคืออะไรธรรมะ แต่ว่ามื้อเช้าหลวงตาก็เว้าอยู่ เพราะบางคนก็เว้าว่า หลวงตาแม่นอยู่มันแต่ว่ามันบ่อิ่มคือข้าว ธรรมะนี่บ่อิ่มคือข้าวเพิ่นว่า หลวงตาเลยบอกให้ฟังชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจ เราให้อาหารกายเราต้องให้อาหารใจด้วย คันสั่นมันบ่แซ่บดอกอาหารหลวงตาแม่นบ่ เพียงแต่ผู้เฮ็ดอาหารหน้าบูดๆต้องหันแม่นบ่ ผู้เห็นเนี่ยก็บ่อยากเลย <laughs> แม่นบ่พ่อใหญ่ ห่านเห็นบ่ พ่อใหญ่บรรทุ จังซี่นะ แห้งเว้าบ่ม่วนอีกคันบ่มีอาหารใจคือธรรมะนั่น เห็นบ่สแตกสารยังว่าอีก แล้วมันสิกลืนลงซั่นบ่ มันก็อั้นคอเจ้าหลอด กูบ่อยากดอกก็ว่าแต่ตัวแม่นบ่นาค แม่นบ่ล่ะ เออ จังซี่นะ เพราะว่าตัวนี้เงียบเลยยังวะ นอนในห้องแอร์ถ้าขาดธรรมะก็ไม่เย็นสงบ เย็นกายแต่จิตมันร้อนหลวงตาว่า ก็เลยว่าจังซี่นะเพราะฉะนั้นหัน เมื่อเป็นศาสนทายาทแล้วโอกาสจะเข้าถึงธรรม บรรลุธรรมย่อมเกิดขึ้นในวงตระกูลของเราแน่นอน ผู้ใดบ่แม่นเรื่องเล่นเด้ ว่าเพื่อนอันศาสนาทายาทนี่จังซี่นะ ประการที่สองก็เพื่ออะไรศึกษาหลักธรรมจะได้นำมาแก้ไขปัญหาชีวิต เพราะชีวิตมันเต็มไปด้วยปัญหา คือความทุกข์ เคยเป็นทุกข์บ่หนัก เคยบ่ ฮะ เคยอยู่ เคยหน้าบูดอยู่บ่ ฮะ ครับ <laughs> อย่างที่ เนาะ เพราะฉะนั้นเหตุไหนจึงจึงจะไม่เป็นทุกข์ ต้องแก้นะ บางเทื่อก็ต้องขี้ดื้อแมนบ่ เคยเห็นคนกินเหล้าบ่ เจ้าของเคยบ่ นั่น <laughs> เนาะ คันเว้าแล้วหลวงตาคันบอดมองนี่ไผมากก็เว้าหยอกนะ หมากินเหล้าเป็นบ่หล่าวะท่าน แมนบ่ หมากินเป็นบ่ หมากินเหล้าบ่ อืมนี่แหละ <laughs> โบราณเพิ่นจักสอนเนาะ ซัวฝากหมาเพิ่นเนาะ ท่านรองผู้กำกับ <laughs> ว่าจงตาเราจื้อไว้คักๆอีกจะแม่นเว้าถูกอีหลี จังซี่เป็นต้นนี่นะแก้ไขปัญหาชีวิตเราทำผิดเรื่องอะไรคิดผิดเรื่องอะไรพูดผิดเรื่องอะไรแก้ด้วยธรรม ชีวิตมันจึงสุขสงบเย็น ที่สำคัญที่สุดเราเคยทำบาปอะไรมาต้องแก้ก่อนตาย ต้องแก้ก่อนตายนะ ในคิริมนนทสูตรนะดูก่อนอานนท์ถ้าผู้ใดใครก็ตามเขาอยู่ว่าตายแล้วจึงตกนรก ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้หลงอยู่ ความจริงคนจะไปตกนรกจริงๆต้องตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย เห็นบ่ ถ้าผู้ใดตายแล้วไม่อยากตกนรกต้องแก้ซะก่อนตาย ตัดไว้คักอีดีเลย คือหมายความว่าเอาบาปออกจากจิตให้หมดก่อน ชำระคดีความ เมื่อไม่มีคดีความแล้ว ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะลงสู่อบายภูมิ จังสินะ มันเป็นเรื่องง่ายอีหลีได้เรื่องมุนี้ สุดท้ายเพื่อทดแทนคุณของผู้มีอุปการะคุณ มีบิดามารดาปู่ย่าตายาย เป็นต้น จุดประสงค์ของการบวชสันๆจังสินะ ไปนานมื้อนี้ขออนุโมทนาสาธุการเด้อ โดยเฉพาะผู้ใดเป็นแม่บ้าน แม่บ้านว่าจังได
เพิ่นอนุญาตครับ
เออ
แต่งของให้พร้อมครับ
เนาะ แม่คมก็แต่งตัว ให้ผู้หมวด <laughs> เนาะ แม่ไพสุดาแห่งสาธุน้ำเนาะ แม่นบอก พ่อดาบ จังที่นะ อันนี้พ่อใหญ่ยังเที่ยวมาดู อยากให้หลานบวชเนาะ เออนั่นแหละ จังที่นะ อืม เออ <coughs> คันว่าอานิสงส์เนาะคันพ่อแม่อนุญาตให้ลูกบวช เป็นพระเว้าที่สรุปเนาะ ได้สิบหกกับ แต่ว่าคันภรรยาอนุญาตให้สามีบวชได้อานิสงส์ถึงหกสิบสี่กับ เด้อแม่คมเด้อ ผู้ใดเป็นแม่บ้านอนุญาตให้นะอันนี้เรียกว่าชื่อว่าทารัสสะสังขโหเอตมังคลมุตตมังแม่นตัวมหา เห็นบ่ สงเคราะห์ภรรยา โดยธรรมเป็นมงคลยอดชีวิตของสามี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันก่อนกับก่อนตาย อันนี้สมควรโดยประการทั้งปวงจังที่นะ เพราะฉะนั้นนะเอาสำนีซะก่อนเนาะ มีอย่างจะคอยว่ากันได้ต่อไปเนาะขอความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมจงบังเกิดมีแก่นาคทั้งหลายทั้งปวง ตลอดญาติของนาคโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เออใครได้ยินนิพพานะหลวงตาเราอิ่มใจโลดพาสปอร์ตสี่ใบ <laughs> เอาสำนีซะก่อนเนาะสาธุสาธุ